อ้าวนี่
มีหลักร้อยพันนะตาว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยายผมอัดเพื่อประชาสัมพันธ์เลยเขาจึงสิได้ฮู้นำ
อืม
ยายตาเราถูกมิจฉาชีพโทรมาแม่นบ่เขาโทรมาว่าจั่งใดครับ
แม่น ตาถามตาเบิ่ง
โอ้ ตาถูกมิจฉาชีพโทรมา
ตาจำยาน ลูกสาวว่าทีหลังอย่าไปรับเขาแม่พ่อตาว่า
แม่นก็แม่นเรื่องเงินเรื่องหยังนี่อย่าไปรับเลย
เฮ้ยมันว่ามีสายโทรออกมาก็ถอนออกมาเลยพะนางว่า
ถอนออกมาเลยว่าติ
มันว่า
วันนี้ตาเราจั่งใดเราได้เสียเงินจักบาทบ่
มันมันบังคับให้มันบังมันว่าตามีอั่น
ส่วนพัวพันเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายแม่นบ่
มี แม่นเกี่ยวกับสิ่ง
ยาเสพติด
ผิดกฎหมายพะนะว่า
เออ
ขนาดว่าจะไปใส่ยาแกน่ะ
ขนาดนั่งอยู่เรือนปลูกข้าวโพดต้มข้าวโพด
ขนาดนั้นยัง บัตรที่เอ็มบัตรที่เอ็มของตามีที่มีที่บัตรบัตรดีพะนามันลา
อ้าตาเราก็ถูกมิจฉาชีพ พู้น
มันลามล้อมอยากให้เฮาเผยความลับให้มันฟังแหม
ให้ความลับเกี่ยวกับเงินแต่เรานี่ล่ะ มีจากบัญชีว่าติ เงินสดอยู่ไสโอนมาให้ตรวจสอบว่าติ
เออ เอ้ย
ป๊าดมิจฉาชีพ
ถอนออกมาเลยพะนะว่า
ขนาดยายเรา
บัดนี้โทรมาดิเรื่อยๆโทรเรื่อยๆบัดนี้ลูกสาวว่าบ่ให้รับแล้วยังบ่รับตะกี้นี่แล้วรับเขาว่าซั่น
เฮ็ดข้าวโพดพี่น้องครับขายข้าวโพด รับเว้าโดนคักเลยว่าติ
เขาบ่ให้เขียนหยังไว้ก็เขียนจดไว้เลย
อืม ดีตัวตา ตาเราบ่มีเงินในบัญชีเนาะ
ดีก็
เป็นไดตามิจฉาชีพโทรมาเล่นนำ
จะมาบ่อยมันฟังนี่
ไหนครับ
โอนเงินให้เขาแล้วบ่ป๊าด
ผมบ่มีเงินในบัญชีหรอกครับผมเลยมาตกใจ
ดีแล้วดีแล้ว
มีเงินบัญชีหลักใด
บ่ต้องมีบ่ต้องมี
ครับ
ปะนามา
แม่นครับ สมัยซุมื้อ
ตาก็ว่า
โอ้
นี้คือ
มีหลักร้อย
ผมก็ตกล้อเขาอยู่ผมก็
นั่น เขาโทรมาเล่นนำดู๋เขาย้านเหงาบ่ตาหรือจั่งใด
โอ้ย คือบ่มีพี่น้องมากนั่นเนาะวะ
อ๋อ เขาว่าตานี่ไปพัวพันกับยาเสพติดบ่หรือจั่งใดหรือหรือเฮ็ดสิ่ง
คือว่า ครับ ว่า
ของผิด
ผิดกฎหมาย
ของผิดกฎหมาย
ของผิดกฎหมายพะนาวา
โอ
มีพัสดุส่งถึงตา
้
เป็นของผิดกฎหมาย
โอ
ตาต้องรีบแจ้งไงสอนอภูเก็ต
้ นั่นติล่ะเห็นบ่บัดนี้
ครับบัญ
เป็นจั่งใดต่อบัดนี้
แล้วก็ถามหาให้หลักฐานเฮาบัญชีธนาคารเฮา
บัดนี้
น่าเห็นบ่
ครับ
ตาถูกตั๋วบ่นี่โอนให้เขาบ่
ไปครับ
ได้โอนให้เขาจักบาทบ่
บ่มีจักบาทเลยเงินบัญชี
โอ้
กัน
ผม
ย
มันย้ายบ่อยู่สิจุงไว้เขาซะไหนบุ
โชคดีโชคดี เผลอๆจะแม่นเขาจูงงัวจะแม่นเขาเอางัวนี่เอาขึ้นรถเลยแม่นบ่
แม่น
ป๊าด
ผม
บัดเขาว่าจูงงัวตา
ผมก็ยอมรับอยู่ดอกว่าหนาว่ามัน
จูงงัวไปให้ตรวจสอบแหน่ว่าติ
งออยู่
อืม
ฮ้วย
ว่าท่านคนอยู่
เอาไปฟังลำดับเนาะ
อ้าวบ่เป็นหยังดอกตาบ่แม่นแต่เราผู้เดียว
ครับแต่ว่า
ตายังดีเดะบ่ได้โอนจักบาท
ครับ
ผู้ลางคนนี่โอนเดะ
เคยเห็นจังซี่บ่จ้า
ก็ดีครับก็มีเงินในบัญชี
โอ้แจ้งหลายครับแจ้งหลายแม่
ว้าย
ตำรวจก็คือกันถูกถูกเขาอันนี้คือกัน โทรมาคือกัน
ครับ ครับ
ผมยืนเว้ากับตาเขาก็โทรมาคือกัน
ตำรวจก็ยังเจอเนาะ
ผมก็เบิ่งอยู่ตลอดนี่แหละข่าวก็ได้โทรศัพท์
ครับผม บ่หมายความว่าตำรวจก็ถูกโทรมาคือกัน เขาโทรไปสู่สายแล้วก็ซุ่ม
ครับแต่ว่ามันนั่น มันนั่นพลาด
เขาซุ่มเด้ตา
มันพลาดจนได้ผมก็เบิ่งข่าวอยู่เห็นเขาถือหลอกถือหยังอยู่
นั่นล่ะ ดีดีอยู่บ่เสียจักบาทถือว่าดี อันอันนี้ผมอัดวิดีโอประชาสัมพันธ์เด้
ครับ
ป๊าดตาบ่ถูกตั๋วเนาะตาเนาะ
ครับครับครับโอ้บุญบุญเหลือโตอยู่
เอาเอา
คันว่ามีหลักแสนนั่งกันก็สิแม่นสิคักเนาะคือสิ
ครับครับ หมดเลยหมดเลยเด้ตาเกลี้ยงเลยเด้
คือจังซี่แล้วว่าน่ะเขาว่ามีของผิดกฎหมายผมบัดย่านเนาะบัดนี้ย่านบักใหญ่เลยดิเขาบอกให้หยังเฮ็ดตามเขาหมด
ย่านเดี๋ยวเขาย่านเขากลัวไง มันสิมีกรณีหนึ่งหนึ่งความโลภ
ครับ
สองความกลัว
ครับ
ความโลภคือจังไดประมาณว่าเฮาซื้อของแมันบ่
ครับ
ราคามันแพงเฮาหูอยู่สมมุติมอเตอร์ไซค์คันนี้คันละสามสี่หมื่น
ครับ
มันสิขายเฮาสามพันจังซี่
ครับ
ให้เฮาโอนเงินไปก่อน
ครับ
อันนี้คือความโลภ
เออความรู้
อันความกลัวนี่ตาถือแล้ว เพราะว่าหยังเขาว่าตาไปพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมาย
ครับ
บ่ว่าสิเป็นวัสดุผิดกฎหมายแม่นบ่
ครับ ครับ
บ่ว่าสิเป็นอ่าเปิดบัญชีมา
ครับ
หรืออาจสิมียาเสพติดพัวพันกับตาเขาตรวจสอบ
คุณอ้างมาว่ามี
เลขที่สามหลักเด้
ไล่ซื้อ ไล่ซื้อพม่า
น่านเห็นบ่
สัญชาติพม่าหาคน
น่าน ถือจับ
มีเอทีเอ็มแปดใบ
น่านเห็นบ่
ในในกองพัสดุ
บัดนี้เขาติดตัวให้ตา ให้โอนเงิน
ครับ
เผลอๆเขาสิขอแต่แม่นตาเรียนโทรศัพท์เรียนเน็ต
ครับ
เขาก็สิวิดีโอคอลเห็นหน้าตากับตำรวจนี่นะแต่ว่าเป็นตำรวจแท้
ครับ
เขาก็สิให้ตาเนี่ยโอนบัญชีเงินเขาบัตรเครดิตมีเท่าไหร่ก็โอนไปให้เขาเขาให้โอนเงินไปตรวจสอบ
ครับ ครับ
ดีแล้วตาดีแล้วดีแล้ว
ครับครับครับ
เสมือนมันมีได้เงินไปตรวจสอบบ่
ครับ
ครับครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับตาครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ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 อ้าวโชคดีหัวหน้าโชคดีครับครับ